วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ MHz
สภาพัฒนาการเมืองเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มุ่งพัฒนาระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของนักการเมือง เสริมสร้างให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมือง พัฒนาการเมืองคุณภาพ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประชาชนเข้มแข็ง สู่สังคมยั่งยืน สภาพัฒนาการเมือง
การเมืองเรื่องชาวบ้านกับสภาพัฒนาการเมืองดำเนินรายการโดยคุณณัฐอนมานและดรวีรชัยถาวรทน
สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีได้เวลาดีๆที่จะกล่าวประโยคนี้กับคุณอีกครั้งสวัสดีค่ะคุณที่รักค่ะขอต้อนรับคุณที่รักเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆของการเมืองเรื่องชาวบ้านเราพบกันเป็นประจำทุกบ่ายวันอาทิตย์วันสบายๆแบบนี้ สิบห้านาฬิกาโดยประมาณจนถึง สิบหกนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ดิฉันณัฐค่ะพร้อมด้วยดร.วีรชัยถาวรทนจะมานั่งคุยกับคุณเป็นประจำด้วยเรื่องราวการเมืองเรื่องของชาวบ้านวันนี้ดิฉันไม่ต้องนั่งคนเดียวอีกแล้วนะคะมีเพื่อนมานั่งแล้วไปทักทายดร.วีรชัยกันสวัสดีค่ะดร.คะ
สวัสดีครับคุณณัฐครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับเมื่อกี้ยัง
โดยเฉพาะคุณป้า
ยังคุยกับคุณณัฐอยู่ว่ามีแฟนประจำคุณณัฐในทุกรายการ
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็ตอนนี้คุณป้าคงนั่งฟังอยู่นะครับ
ใช่
ก็ผมก็ไม่ทำให้คุณณัฐต้องโดดเดี่ยวนะครับวันนี้
<laughs> มานั่งเป็นเพื่อนนะคะคุณป้าวันนี้วันนี้ถ้าคุณป้านั่งฟังอยู่กับบรรดาเพื่อนๆทั้งหลายก็วันนี้ดิฉันไม่ได้นั่งคนเดียวละมีคนมานั่งเป็นเพื่อนพร้อมที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวการเมืองเรื่องชาวบ้านวันนี้พาไปไกลนิดนึงค่ะพาไปขึ้นเหนือเลย
จังหวัดน่าน
พาไปขึ้นเหนือไปจังหวัดน่านไปคุยกับคุณทิคำพรกองสอนสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองจังหวัดน่านไปทักทายกันนะคะสวัสดีค่ะคุณทิคำพรคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะที่กรุณาให้เกียรติรายการค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
จังหวัดน่านวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมีฝนตกแดดออกอากาศเป็นยังไงบ้าง
อืม อากาศโปร่งดีค่ะไม่มีฝนค่ะวันนี้
อากาศโปร่ง ไม่มีฝน
ฝนตกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
ตกเยอะไหมคะ
<laughs> ค่ะ
อากาศสบายๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อากาศสบายค่ะ
ค่ะก็คงจะต้องเรียนถามนะคะในฐานะที่คุณทิคำพรนะคะทำงานให้กับชุมชนมานานแล้วอ่ะก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำงานคำว่าทำงานให้ชุมชนเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ
อ่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราวของทรัพยากรในพื้นที่
อืม จริงๆแล้วตั้งแต่เอ่อเข้าเข้ากระบวนการในเรื่องของการทำงานเป็นอาสามาตั้งแต่ปีสี่สองอะค่ะทำเรื่องอ่าค่ะทำเรื่องของกระบวนการอ่าแผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเองค่ะ
อาสาอาสาอะไรคะ ค่ะ แผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเอง
อืม อืมคุณนัทได้ศัพท์
นะคะ
ค่ะ
ใหม่แล้ว
นั่นแหละสิ
<laughs>
ชุมชนพึ่งตนเองแผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเอง
อธิบายหน่อยครับอธิบาย
อธิบายนิดนึงค่ะนะคะคุณผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจอ่ะนะอธิบายนิดนึงมันคืออะไร
ครับ
ค่ะคือคือการทำแผนเนี่ยหมายความว่า เอ่อมันเป็นเรื่องของที่ว่าชาวบ้านของเราเนี่ยลุกขึ้นมาในเรื่องของว่าจะกำหนดอนาคตของของชุมชนเราได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
ภายใต้ที่มีกระบวนการเรียนรู้เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการสืบค้นประวัติของชุมชน
ค่ะ
ว่าเราน่ะเป็นไปเป็นมายังไง
ค่ะ
อยู่เริ่มอยู่ปีไหนยังไงมีอ่า อ่าเรื่องของว่าที่เราอยู่กันกี่ครอบครัวกี่อะไรคะอันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของประวัติหลังจากนั้นมาก็จะมีการเรื่องของการจัดทำข้อมูลของชุมชนนะคะว่า
ค่ะ
อืม
ข้อมูลในชุมชนของเราเนี่ยเรามีอะไรบ้างไม่ว่าในเรื่องของตั้งแต่ว่ามีกี่ครัวเรือนนะคะแล้วก็มีเรื่องของรายได้รายจ่ายของเรายังไงหลังจากนั้นมา
ค่ะ
อืม
ก็เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาวิเคราะห์เพื่อมากำหนดว่าถ้า
ค่ะ
ข้อมูลเราเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะกำหนดอนาคตของชุมชนเราได้ยังไงถ้าเรามีปัญหาแบบนี้
ค่ะ
เราจะหาวิธีทางออกอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเลยเป็นที่มาที่ไปของแผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมคุณนัทเห็นอะไรไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนจัดทำแผนให้ตัวเองไม่ต้อง
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องให้รัฐมา
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องให้ใครมาบอกไม่ต้องให้ใครมาชี้นำใช่ไหมคะคือ
บอกแล้วนะฮะ อืม
ค่ะ
ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไปแล้วคนก็เปลี่ยนไปด้วย
ใช่
นะคะคนเปลี่ยนไปด้วยอย่าดูถูกนะอย่าไปคิดว่าคนต่างจังหวัดนะหรือว่าคนที่อยู่จังหวัดห่างไกลจากเมืองหลวงเนี่ยเขาจะคิดไม่ได้เขาจะคิดไม่เป็นไม่ใช่นะเขาคิดได้แล้วบางอย่างเขาคิดได้เก่งกว่าเราอีกด้วยถูกไหมคะเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่อ่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเห็นเห็นบอกว่าหลังจากทำแผนชีวิตชุมชนพึ่งตนเองแล้วครับคุณทิคำพรครับเห็นเห็นว่าก็ มีปัญหาก็พบว่าเกิดปัญหาเรื่องของทรัพยากรใช่ไหมครับ เรื่องของป่าไม้
ใช่ค่ะจากกระบวนการทำแผนนั่นนะคะเราได้รู้ว่า
เรื่องของ ขัดแย้งกับ
จริงๆแล้วในในตำบลเราหรือในพื้นที่ของเราเนี่ยนะ
ภาครัฐ
ค่ะ
มันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของทรัพยากร
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะเรื่องของที่ดินนะคะไม่ว่าที่ดินที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ดินที่ทำกิน
ค่ะ
จากจากปัญหาจากการสำรวจหรือการที่เราจัดเก็บข้อมูลนะนะคะว่า
ค่ะ
เราถึงทราบว่าอ๋อจริงๆแล้วเอ่อพี่น้องชาวบ้านนะเขาเป็นมีปัญหาเรื่องที่ดิน
ค่ะ
มากเลยก็คือเป็นการทับซ้อน เอ่อกับเขตป่าสงวนแห่งชาติกับ
เขตอุทยานใช่ไหมครับ
อุทยานแห่งชาตินะคะ
ครับ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะเพราะว่าในในพื้นที่ไม่ว่าในระดับตำบลเองหรือในระดับจังหวัดน่านเองเนี่ยคะ
ค่ะ
น่านนี้มีพื้นที่ป่าสงวนที่ประกาศออกไปถึงสิบหกป่า
ค่ะ
แล้วก็มีป่าอุทยานที่ประกาศออกไปแล้วสี่แล้วก็เตรียมประกาศอีกสาม
ค่ะ
ทีนี้จากการทำข้อมูลหรือการสำรวจแล้วที่เราทำแผนชุมชนน่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะตำบลที่ดิฉันทำงานอยู่นะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ เราเป็นเป็นจุดเริ่มแรกนะคะที่ลุกขึ้นมาแก้ไขพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยลุกขึ้นมาแก้ไขอันดับแรกเลยคือเรื่องของที่ดินทำกินกับที่อยู่อาศัยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ทำทำอย่างไรครับทำอย่างไรครับ
พอหลังมา
เอ่อคุณที่คำพรคะทำยังไงคะ
ค่ะ อ่าก็คือวิธีการทำก็พอเรารู้ข้อมูลปุ๊บเราก็เลยว่า อ่าก็เอาพี่น้องชาวบ้านทั้งหมดที่มีปัญหานะคะที่เราสำรวจมาแล้วก็ตอนนั้นนะคะพอดีมันช่วงที่
ค่ะ
อ่าสี่หกสี่เจ็ดนะคะที่อ่า
ค่ะ
ท่านท่านอ่าอะไรรัฐบาลของทักษิณนะคะที่เขาให้ไปขึ้นทะเบียนสยแปดสยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ทีนี้ข้อมูลมันผนวกกันพอดีว่าเอ๊ะพี่น้องชาวบ้านเขามีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินกับที่อยู่อาศัยก็เลยเอาพี่น้องทั้งหมดที่มีปัญหานะมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเรามีปัญหาแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยจากประวัติชุมชนที่เราศึกษามาหรือเราค้นคว้าหรือเรานั่งคุยกันเนี่ย
ค่ะ
ประวัติของเราเนี่ยเรามาอยู่ก่อนในเขตป่าสงวนตั้งร้อยเก้าสิบปี
โอ้
แต่ป่าสงวนเออเราก็ไปสำไปหาข้อมูลอีกนะว่าป่า
ครับ
ค่ะ
สงวนแห่งชาติป่าฝั่งขวาแม่น้ำน่านตอนใต้เนี่ย
ค่ะ
ที่ตำบลเราเราอยู่เนี่ยมันประกาศเมื่อไหร่แล้วก็ไปเจอว่าจริงๆแล้วประกาศเมื่อปีสามศูนย์พอประกาศปีสามศูนย์แล้วเราอยู่ก่อนถึงถึงร้อยเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยกว่าปี
เอ่อร้อยกว่าปีเนี่ยเอ๊ะ
ครับ
ค่ะ
ใครอยู่ก่อนอยู่หลังเราก็บอกว่าถ้างั้นเราไม่ต้องรอใครมาพิสูจน์หรอกเนาะถ้างั้นเราเราช่วยกันได้ไหมว่าหาทางออกว่าถ้างั้นถ้าเรารอพิสูจน์ยังไงเราก็เพราะว่าพื้นที่ท่านต้องรู้นะคะว่าพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ยยังไงมันก็เกินเกินสามสิบห้าองศาค่ะความลาดชัน
อืม ค่ะค่ะ
มันอยู่บนดอยทั้งหมด
อืม
ค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยถ้าถ้าเรารอพิสูจน์จากกฎหมายเนี่ยยังไงเราก็ไม่ถูกต้องเพราะงั้นเราขอเอาถูกต้องตามกฎธรรมะได้ไหมก็เลยนั่งคุยกันพอนั่งคุยกันปุ๊บก็เลยบอกว่าถ้างั้นเรารับรองรับรองกันเองได้ไหมในการ
อืม
รับรองกันเอง
รับรองครั้งนี้อะค่ะ
อืมอืมอืม
อ่าเราต้องสำรวจข้อมูลออกมาก่อนว่าข้อมูลพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทั้งหมดมันมีเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่อ่ามันมีโฉนดแล้วมีนสสามแล้วยังไง
ค่ะ
แล้วป่าอุทยานอยู่เท่าไหร่อะไรคือคือข้อมูลเหล่านี้ต้องออกให้ชัดก่อน
ค่ะ
พอข้อมูลออกชัดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าถ้างั้นเรารับรองกันเองก่อนได้ไหม
ค่ะ
เราไม่ต้องรอภาครัฐหรือรอนโยบายของรัฐบาลหรือรอแม้กระทั่งเขาแก้กฎหมายอะเนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้างั้นเราก็
อืมครับ
ยังไงเราก็อยู่ไม่สุขหรอกเพราะว่ายังไงเราก็ผิดกฎหมายอย่างเงี้ยนะ
ครับ
พอนั่งคุยกันปุ๊บทั้งหมดก็ตกลงกันนะออกใบรับรองก่อน
ค่ะ ค่ะ
เป็นใบรับรองที่ เรารับรองกันเองว่าเป็นการเข้าครอบครองก่อนที่เขาประกาศเขตป่าสงวนแห่งชาติอะค่ะ
อืม
ว่าพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยหรือพื้นที่ที่ทำกินอะเราครอบครองมากี่ปีแล้วได้มาจากใครได้มาจากปู่ย่าตายายหรือว่าเราไปซื้อขายโดยการเปลี่ยนมือมาจากครอบครัวอื่นอะไรเนี่ยก็บอกให้ชัดแล้วเข้ามาปีไหน
ค่ะ ค่ะ
ครอบครองกินกี่ไร่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอออกเสร็จก็โดยใช้การวาดเอาค่ะวาดด้วยมือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ยังไม่มีแผนที่อะไรนะคะพอหลังหลังจากที่เราวาดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เชิญเอาป่าไม้มาเชิญเอาอุทยานมา
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มาดูว่าข้อมูลของเราเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
และทีนี้หลัง
อืม
แล้วเขาว่ายังไง
จากนั้นมา
เขาว่ายังไง ทั้งป่าไม้ทั้งอุทยานเขาว่ายังไงบ้าง
อาพอดีป่าไม้ที่เราไปคุยด้วยจะเป็นป่าไม้เขตแพร่เนาะตอนนั้นเนี่ยคุณสม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ศักดิ์แมดเมืองอ่ะเป็นผู้อำนวยการอยู่หนูจำไม่ได้ว่าเขาสำนักไหนนะแต่ว่าพอเราไปคุยปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเออดีๆแล้วก็เชิญเขาลงไปในพื้นที่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นแบบนี้นะถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันอ่าดูเขตดูแนวกันไหมว่ายังไงชาวบ้านเขาก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วล่ะไม่มีใครถูกหรอกค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เขาอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแต่ว่าถามว่าระหว่างชาวบ้านบุกรุกกับกฎหมายทับที่ชาวบ้านเนี่ยใครมาก่อนมาหลังเราอย่าพูดถึงมันเลยแต่ทีนี้เรามาช่วยกันก่อนได้ไหมว่าไอ้ป่ามันเหลือเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
เรากันออกเลยแล้วก็ที่ทำกินก็ให้ชาวบ้านทำกินไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อพอกันกันเขตป่าออกปุ๊บเนี่ยเราก็มีกติกาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ติดกับป่ามาป่าป่าที่มันมีต้นไม้อยู่นะ
อืม
ค่ะค่ะ
อย่าบุกรุกต่ออีกขอให้แค่นี้แหละชาว
ครับ
อืม
บ้านเขาก็ยอมค่ะหลังจากนั้นอ่าหลังจากนั้นมาป่าไม้ก็ก็ไม่ค่อยไม่ได้เข้าไปจับไปอะไรกับพวกเราแล้วค่ะก็ให้เรากินทำกินไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
อืมครับ
เอ่อ
จนค่ะจนช่วงหนึ่งป่าประมาณปลายปีห้าหนึ่งอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปลายปีห้าหนึ่งห้าสองเนี่ยที่บอกว่ารัฐบาลเขาจะมีการว่าทำยังไงให้เกิดจัดให้มีโฉนดชุมชนนะคะตาม
ชุมชนครับ
ค่ะค่ะ
สำนัก ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้ตำบลบัวใหญ่ก็เลยเพราะว่าตำบลบัวใหญ่มีความพร้อมก็เลยเสนอตัวเข้ามาเป็นตำบลนำร่อง
ค่ะ
ครับ
ที่จะทำเรื่องนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เราได้ได้เรื่องหรือยังคะที่ที่ที่ยื่นตัวเสนอตัวเข้าไป
อ่า ที่ค่ะที่ยื่นเสนอตัวเข้าไปตอนแรกก็หวือหวาอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
หวือหวาอยู่ว่าเออน่าจะเป็นไปได้อะไรทีนี้ก็หลังจากที่เขามีสำนักแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ลงตรวจสอบพื้นที่ประมาณปีห้าสามค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
จำได้ว่าประมาณสิบสามกันยาปีห้าสามมีมีสำนักนายกนะคะที่มีคณะกรรมการชุดนี้เขาเรียกว่าปชปจชอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะลงไปตรวจสอบตรวจสอบอันนี้ชุดนี้เขาจะมีทั้งป่าไม้มีทั้งอะไรทั้งหมดทีนี้พอลงไปตรวจสอบข้อมูลก็เห็นชัดว่าข้อมูลของเราชัดแล้วมีการกันเขตกันแนวแล้วก็คือมีการจัดการข้อมูลเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างอะนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีลายแปลงเท่าไหร่ใครเท่าไหร่ยังไงเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยอ่าทาง ทางสำนักเขาก็หลังจากเขาไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ ไปประชุมแล้วก็อนุมัติอะค่ะ
อืม
ค่ะ
พออนุมัติเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นมารัฐบาลเปลี่ยนพอรัฐบาลเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยกระแสเรื่องนี้ก็เลย
ครับ อืม
เงียบไปค่ะเงียบไปว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการที่จัดให้มี
ซาไปใช่ไหมคะ
โฉนดชุมชนเพราะว่าจะไปบุกรุกเขตป่าสงวนอะไรประมาณนั้นแหละ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ความจริงแล้วในเรื่องนี้เป็นเรื่องของการที่การจัดการได้ดีมากนะคะจากจากประสบการณ์ที่ทำมาในระดับตำบล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขยายเข้าสู่ในระดับจังหวัดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอเออพอเราทำที่ตำบลปุ๊บเราก็ขยายไปในระดับจังหวัดก็ไปคุยกับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
นะคะ อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ที่ทำตำบลเนี่ยไปยืมกล้อง จี พี เอส ของขององค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะมาทำในพื้นที่
ครับ
แล้วเอาหลักคิดตรงนี้ไปคุยกับทางนายกนายกท่านเห็นด้วยก็ก็เลย
ครับ
ขยายทั้งจังหวัดว่าถ้าในช่วงนั้นมันก็กำลังที่กระแสมาแรงอะเนาะ
ค่ะ
ว่าอยู่ถ้าเราอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะเราจะจัดให้มีโฉนดชุมชนเนี่ย มันน่าจะเป็นคำตอบหรือทางออกที่ดีที่สุดก็
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขยายทั่วจังหวัดน่านก็มีพื้นที่ที่
ค่ะ
ที่อาสาหรือที่สมัครเข้ามาที่จะ จัดให้มีโฉนดชุมชนเนี่ยประมาณสองร้อยยี่สิบสามหมู่บ้าน
ครับ
อยู่ในสิบ
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องขออนุญาตไปคุยกับตัวแทนชาวบ้านนิดหนึ่ง
สิบ ค่ะ
ครับ
ได้ไหมคะนะคะขออนุญาตคุณที่คำพรไปคุยกับตัวแทนชาวบ้านนิดหนึ่งว่าในเคสแบบเนี้ยชาวบ้านจริงๆเนี่ยเขาเขาจะเป็นยังไงเขาแฮปปี้มากน้อยขนาดไหนยังไง
ได้
หวังว่าคงได้รับความกรุณาได้คุยกับคุณที่คำพรอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณที่ให้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ข้อมูล
ครับ
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณที่คำพรกองสอนสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองจังหวัดน่านจาก
คุณคุณนัทครับ
ค่ะ
คุณนัทฟังแล้วรู้สึกไงไหมครับว่าเขาบอกว่ามีการนโยบายดีๆเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราควรจะต้องถ้าวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ได้ได้ฟังเนี่ย
คืออย่างนี้ ค่ะ
ต้องรู้ว่าชาวบ้านเขาได้ประโยชน์จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายโฉนดชุมชนต้องรีบหยิบขึ้นมาใหม่นะครับ
ก็อย่างนี้ค่ะหลายคนอาจจะมองต่างมุมนะ
ครับ
คุณมองมุมหนึ่ง อีกคนหนึ่งมองอีกมุมหนึ่งถูกไหมคะ
ครับ
นะต่างคนต่างมองกันคนละมุมเอ่ออย่างวันเนี้ยถ้าคุณขึ้นไปนั่งเป็นรัฐมนตรีคุณอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่คุณต้องหยิบขึ้นมาก่อนแต่ในขณะที่ถ้าดิฉันขึ้นไปเนี่ยดิฉันอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องปากท้องชาวบ้านสำคัญกว่าเอาเอาเรื่องไม่มีกินก่อนดีกว่าดีไหม
ไอ้นี้
เขาอาจจะมองคนละมุมไง
ใช่ใช่
แต่ว่าถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมีนะ
นี่ครับมันเป็นที่ทำกินของชาวบ้านนะครับ
มีมีแน่นอนใช่ใช่มีแน่นอน
แล้วก็ไปรับรองให้เขาถูกกฎหมายซะเพราะว่าเขาทำกินมาร้อยกว่าปีกว่าป่าจะมาครอบเขาครับ
อ่าแต่ว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันต้องจับมือคุยกันจริงๆถูกไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ไปเราไปคุยกับชาวบ้านกันไปคุยกับคุณละเอียดฐานะตัวแทนชาวบ้านของตำบลบัวใหญ่คุณละเอียดสวัสดีค่ะ
ไปคุย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะที่กรุณาให้เกียรติรายการค่ะ
ค่ะ
อ่าดิฉันนั่งอยู่กับดรวีรชัยนะคะดรเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณละเอียดครับเอ่อเมื่อกี้ได้คุยกับทางคุณที่คำพรนะครับสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองจังหวัดน่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อคุณที่คำพรก็เล่าให้เราฟังมากมายแล้วนะครับว่าว่าได้เริ่มทำเรื่องแผนชีวิตชุมชนกันมานะครับพึ่งตนเองกันมาทำพื้นที่ต้นแบบบัวใหญ่นะครับในเรื่องของการจัดให้มีโฉนดชุมชน เอ่ออยากถามคุณละเอียดนะครับว่าจริงๆเท่าที่เท่าที่ลงไปทำเรื่องพวกนี้ครับคิดว่าประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะครับ
ก็อย่างน้อย ได้ได้ได้รู้จักพื้นที่ของตัวเองค่ะ ว่าพื้นที่น่ะ
ค่ะ
มันอยู่โซนไหนอยู่เป็นของอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นเขตป่าสงวนหรือว่าเป็นเขตอุทยาน
ค่ะ
หรือติดตรงไหนมันอยู่ตรงไหนติดกับใครอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ชาวบ้านก็ได้รู้ว่าเออพื้นที่ของตัวเองน่ะรู้จักพื้นที่ของตัวเองดีขึ้นแต่ก่อนอาจจะรู้ว่าเออตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราทำกินแต่ไม่รู้ว่าเป็นของของหน่วยงานไหนรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะเป็นของกระทรวงอะไร
ค่ะ
อืม
นั่นคือประโยชน์ที่ที่ได้รับนะคะ
ค่ะ
จากการ
แล้วอีก
ตรวจสอบ
อีกอย่างหนึ่งชาวชาวบ้านก็ ก็ก็ช่วยกันไงให้ให้ผลักดันให้ ให้ได้สิทธิ์ของชุมชนขึ้นมานะคะ
ค่ะ
คือช่วยกันทำยังไงก็ได้โดยที่หน่วยงานภาครัฐไม่ไปรบกวนของชาวบ้านไงไม่ไม่ไปไม่จับคุมหรือว่าไม่
อืม
ไปทำอะไรชาวบ้านได้ไง
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วแล้วแล้วหน้าตาของของเอกสารที่ที่คุณที่คำพรเล่าให้ฟังนะคะคุณที่คำพรบอกว่าออกเอกสารมาเองแล้วก็มีการรับรองกันเองเนี่ยเอกสารที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไงคะ
ก็ก็ ก็จะเป็นคล้ายๆ ไอ้ใบสปกหรืออย่างอย่างนี้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ผู้เซ็นรับรองจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ค่ะ
นายกอบตและสมาชิกอบตของแต่ละหมู่บ้านนะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นเป็นผู้เซ็นรับรองนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เอกสารอันเนี้ยที่ที่ที่อ่ะอบตอบจกำนันผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองไปเนี่ยนะคะทางการเขาว่ายังไงเขาเขาบอกว่าถูกต้องไหมหรือว่ายังไม่ถูกต้องยังต้องรอมติต้องอะไรต่ออะไรกันอยู่
ค่ะถ้าถามว่าถูกต้องไหมไม่ถูกต้องเพราะเพราะว่าเราชุมชนเราออกกันเองอะค่ะ
ค่ะ
ถามว่าหน่วยงานภาครัฐ ว่าถูกต้องไหมไม่ถูกต้องค่ะเพราะว่ามันเป็นเป็นสิทธิของชุมชนที่ที่จัดการกันเองนะคะออกกันเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขายอมรับไหมครับ พวก
ถ้าถามว่ายอมรับไหม
ครับ
ก็ก็ไม่ยอมรับนะคะแต่ว่ายังไงเราก็ จะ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 ยึดของเรานะคะว่าเป็นของชุมชนเนี่ย ถ้ามีอะไรชุมชนต้องช่วยกันค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยเห็นบอกว่ามาประชุมร่วมกับชาวบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมามาทุกแทบทุกเดือนนะคะยิ่งถ้าเราประชุมด่วนหรือว่ามีมีปัญหาอะไรก็ทำหนังสือด่วนค่ะท่าน
อืม
ค่ะ
ก็ลงมาหน่วยงานอุทยานไม่ว่าป่าไม้อย่างเงี้ยค่ะที่ดินเขาก็จะเข้าร่วมนะคะ
อืม
ตอนนี้คุยกันดีหรือยัง
อืม
ถ้าถามของอุทยานน่ะ ได้กันออกแล้วค่ะ
ค่ะ
ที่ที่เป็น เป็นเขตของหมู่สี่บ้านท่าม่านกับหมู่หกบ้านต้นม่วงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็กันให้เป็นป่าชุมชนของชาวบ้านให้ชาวบ้านดูแลเองนะคะ
ค่ะ
อืมจะได้เก็บกินของป่าด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะได้กินหน่อไม้หรือว่ามาเป็นไม้ไผ่ไม้อะไรนี่ก็ตัดมาใช้ได้นะคะ
อืม
ค่ะ อ่ะเอ่อหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อเพื่อให้เอกสารอันนี้มันถูกต้องแล้วเป็นที่ยอมรับคะเราได้คุยกันไหม
คุยค่ะ ก็จะเดินหน้าต่อทำยังไงก็ได้ให้ให้ให้รัฐยอมยอมรับของเราให้ได้ไงค่ะให้ได้ของซึ่งมาของโฉนดชุมชนเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
ก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถูกไหมคะ
ค่ะค่ะต้องใช้เวลา <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่แล้ว
นะคะต้องใช้เวลา
ช่วงที่เราเราอยู่นะไม่รู้จะได้หรือยังอย่างนี้ค่ะต้อง
โอ้โห
ช่วงที่เราอยู่เนอะอาจจะต้องรอไปให้ลูกหลานเราอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ต้องรอ ค่ะค่ะค่ะไงก็ต่อสู้ให้ลูกหลานค่ะแต่ช่วงอายุเรา
อ้าวตกลงงั้น
ฝากฝากหน่อยครับ
ไม่รู้ว่าจะได้เห็นมันหรือเปล่า
คุณนัท คุณนัทให้คุณละเอียดในฐานะตัวแทนชาวบ้านฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฟังวิทยุอยู่หน่อยครับอยากจะฝากอะไรครับ
ได้ นะ อยากจะฝากอะไรไห็ม
ก อยากฝาก ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายท่านนะคะที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ค่ะ
อยากให้เป็นนโยบายของรัฐจริงๆนะคะเรื่องของโฉนดชุมชนนะยังไงก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ขอให้เป็นงานเร่งด่วนอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างน้อยชาวบ้านเขาจะได้อุ่นใจไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ต้องมีปัญหาอะไรกับหน่วยงานภาครัฐ
งั้นเดี๋ยวถ้าดิฉันมีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะได้มีโอกาสสัมภาษณ์กันดิฉันจะถามเรื่องนี้ให้กันละกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่กรุณาให้เกียรติมาพูดคุยเอาใจช่วยกันละกันและหวังว่าจะได้คุยกันอีกนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณละเอียดครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนัทครับวันนี้เรามีหญิงแกร่งสองคนนะครับ
สองคนนะ
ต่อสู้กันมา
โดย โดยเฉพาะคนที่สองจะบอก
เกือบทั้งชีวิตแล้วครับ
รุ่นเราถ้าไม่ได้ต้องรอเป็นรุ่นลูกเรานะ
ผมผมก็คิดว่าก็ ก็ก็ได้แต่ฝากนะครับ
ใช่
นะครับรายการเราเราก็พยายามนำสิ่งที่
เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์แล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วเกิดขึ้นจากกระบวนการการ ของชาวบ้านจริงๆ
ที่เขามีส่วนร่วมนะ
ที่เขา คิดกัน
ใช่
แล้วก็ตั้งใจที่จะทำ
ใช่
นะครับที่จะดูแลป่าแล้วก็แล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ได้ไปบุกรุกป่าอีกแล้วแต่เขาขอแค่ที่ทำกินให้ได้รับการรับรองครับคุณนะ
ค่ะ นะยังไงดิฉันเอาใจช่วยแล้วก็จะติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้แล้วก็นำมาเล่าให้แฟนๆรายการได้ฟังกันวันนี้ช่วงเวลาการเมืองเรื่องชาวบ้านหมดลงแต่เวลายังไม่จบ
อยากจะฝากนิดหนึ่งนะ
อ่ะฝากฝากอีกแล้วอ่ะเชิญค่ะเชิญเชิญ
<laughs> คุณนัทครับ
ฝากนิดนึง
ก็ก็นิดนึงครับก็จริงๆเกริ่นไว้หลายอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอาวิธีง่ายที่สุดไหมครับมีหนังสือสักสิบเล่ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรื่องเอ่อประชาธิปไตยชุมชนนะครับ
ค่ะค่ะ
วิธีง่ายที่สุดเนี่ยถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะ อยากจะได้หนังสือเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องประชาธิปไตยชุมชนเนี่ยก็ เอส เอ็ม เอส มา
ค่ะ
เอ่อที่เบอร์
ที่
ศูนย์ แปด หก
ศูนย์ แปด หก
สี่ สอง สอง
สี่ สอง สอง
สอง สอง สอง สอง
สอง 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 นะคะขออีกทีนะ
อีกครั้งนะฮะศูนย์ ศูนย์ แปด หก
ศูนย์ แปด หก
สี่ สอง สอง
สี่ สอง สอง
สอง สอง สอง สอง
สอง สอง สอง สอง
นะครับอยากให้ เอส เอ็ม เอส ตัวชื่อแล้วก็ที่อยู่ที่จะให้จัดส่ง
ได้นะ
นะครับชื่อที่อยู่ที่จะจัดส่งพร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับเผื่อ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 อาจจะไม่ตกหล่นอะไรจะได้โทรไปสอบถามได้
ค่ะ ตกลงค่ะ
นะครับ
นะคะเรามีหนังสือมาแจกให้สิบเล่มด้วยกันพักตรงนี้ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการค่ะ
การเมืองเรื่องชาวบ้านกับสภาพัฒนาการเมืองดำเนินรายการโดยคุณณัฐอนมานและดรวีรชัยถาวรทน
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวท FM เก้าสิบเจ็ด MHz สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station
สภาพัฒนาการเมือง พัฒนาประชาธิปไตยคุณภาพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบอำนาจรัฐ แก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี พัฒนาการเมืองคุณภาพ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประชาชนเข้มแข็ง สู่สังคมยั่งยืน สภาพัฒนาการเมือง